ในภาคสนามจริง พฤติกรรมของลิงอาจจะผสมปนเปรวมกันไปหมดเลย อาจมีทั้งพฤติกรรมทางเพศ พฤติกรรมความก้าวร้าว และพฤติกรรมความเป็นมิตร และก็ยอมแพ้ในเหตุการณ์เดียวกันนะครับ เราลองมาดูเหตุการณ์ระหว่าง Truman กับฮิวโก้อีกรอบนะครับ เราจะเห็นว่า จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์เริ่มจากพฤติกรรมทางเพศนะครับ ก็คือฮิวโก้กำลังผสมพันธุ์กับตัวเมียตัวหนึ่งอยู่ Truman ซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นก็เข้าไปขัดขวาง แล้วหลังจากนั้นฮิวโก้ก็ embody contact จากตัวเมีย แล้วก็เข้ามาไล่ขย้ำ Truman นะครับ พร้อมทั้งขู่ด้วย Truman ก็ผงะ แล้วก็ยิงฟันให้กับฮิวโก้ ในเหตุการณ์ตรงนี้เราจะเห็น